มีความเคลื่อนไหวของคนเสื้อแดงในวัดพระธรรมกายนะครับที่ปรากฏบนโลกของโซเชียลมีเดียนะครับในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมานะครับทำให้มีความเชื่อว่าคนเสื้อแดงกับ วัดพระธรรมกายอาจจะมีความเกี่ยวโยงกันและนี่เองอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งหรือเปล่านะครับที่ทำให้เกิดอุปสรรคนะครับในการที่ทางเจ้าหน้าที่ของ ดี เอส ไอ จะเข้าไปจับกลุ่มตัวพระธัมมชโยติดตามรายงานพิเศษครับ
ความเชื่อมโยงของกลุ่มบุคคลที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับวัดพระธรรมกายนับวันจะยิ่งปรากฏชัดเจนขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับกลุ่มคนเสื้อแดงที่วันนี้กำลังตกเป็นข่าวฮือฮาโดยเฉพาะชื่อของแจ็คกิติศักดิ์ศรีสุนทรและเล็กบ้านฉางหรือปัจจุบันคือเล็กมหาสารคามที่กลายเป็นชนวนประเด็นปัญหาของวัดพระธรรมกายขยายวงกลายเป็นประเด็นทางการเมือง จากคำพูดของแจ็คกิติศักดิ์ที่ปรากฏในคลิปวิดีโอต่อว่ารุนแรงไปถึงการด่าทอเล็กบ้านฉางว่าหักหลังเพื่อนหักหลังคนเสื้อแดงโดยกล่าวหาว่าเล็กบ้านฉางเป็นผู้นำภาพของแจ็คที่ถ่ายในวัดพระธรรมกายไปขายให้กับฝ่ายตรงข้ามจนมีคำพูดหลุดปากออกมาว่า ผมก็เลยบอกให้เพื่อนๆที่นั่นถอนกำลังออกมาเพราะตอนนี้มันมีหนอนไส้ศึก
ก็เลยบอกให้รู้ว่า ไอ้เล็กบ้านฉางหรือพี่น้องบางคนนะครับอย่าเพิ่งไว้ใจกันเองครับซึ่ง ผมก็เลยบอกให้เพื่อนๆที่อยู่ที่นั่นถอนกำลังออกมาเพราะตอนนี้มันมีหนอนไส้ศึกแล้ว
คำพูดว่าถอนกำลังออกมากลายเป็นประเด็นว่าวันนี้คนเสื้อแดงเข้าไปอยู่ในวัดพระธรรมกายหรือไม่และคนกลุ่มนี้เข้าไปทำอะไรเหมือนเป็นการตอกย้ำความเชื่อว่าคนเสื้อแดงกับวัดพระธรรมกายมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกัน หากพิจารณาจากตัวบุคคลที่เข้ามาเกี่ยวข้องพบว่าแจ็คกิติศักดิ์ซึ่งวันนี้ได้ถูกวัดพระธรรมกายขอให้ออกจากวัดและมีความพยายามที่จะยืนยันว่าการเข้าไปในวัดพระธรรมกายครั้งนี้ จุดประสงค์คือต้องการเข้าวัดเพื่อบวชฟรีตามโครงการของวัดพระธรรมกายเนื่องจากขณะนี้ตกงานและไม่มีเงินใช้ ส่วนนายเล็กมหาสารคามทราบว่าในอดีตเป็นกาดของคนเสื้อแดงรู้จักกับแจ็คตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครั้งจัดเวทีชุมนุมที่ถนนอักษะกระทั่งมาเจอกันอีกครั้งที่วัดพระธรรมกายโดยนายเล็กมหาสารคามและภรรยาคือนางแหม่มอยุธยาได้เข้ามาเป็นลูกศิษย์วัดพระธรรมกายและช่วยเหลืองานในวัดมานานแล้ว แหล่งข่าวจากหน่วยงานความมั่นคงเปิดเผยกับ PRIME TIME ว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบที่มาที่ไปของตัวละคร สองถึงสาม คนที่ปรากฏขึ้นโดยเฉพาะที่นายแจ็คพูดถึงเรื่องกำลังคนที่อยู่ภายในวัดพระธรรมกายซึ่งสอดคล้องกับที่หน่วยข่าวรายงานมาก่อนหน้านี้ว่ามีกลุ่มบุคคลเข้าไปรวมตัวกัน ส่งผลให้การวางแผนเข้าปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ และตำรวจต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเนื่องจากนายกรัฐมนตรีได้สั่งการว่าไม่ให้เกิดความรุนแรงเพื่อป้องกันเหตุบานปลายอันจะส่งผลต่อภาพลักษณ์การปฏิบัติกับพระสงฆ์
ครับมีรายงานเพิ่มเติมนะครับเข้ามาว่าในวันนี้มีการหารือร่วมกันนะครับระหว่างพระเทพรัตนสุธีเจ้าอาวาสวัดเขียนเขตนะครับเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีตัวแทนจากวัดพระธรรมกายนะครับกับทางเจ้าหน้าที่ของกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับได้ข้อสรุปว่าพระธัมมชโยจะมอบตัวนะครับในวันจันทร์ที่หกมิถุนายนเวลา สิบสี่นาฬิกานะครับโดยมีเงื่อนไขนะครับว่าให้ ดี เอส ไอ ไปรับมอบตัวที่วัดเขียนเขตนะครับอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีและต้องได้รับการประกันตัวอย่างทันทีนะครับอย่างไรก็ตามเรื่องนี้ต้องทำการตรวจสอบกันต่อไปนะครับ